只此今生就这样已足够。
ตอนที่ 233 ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงคือ 1. เข้าปักลี่ชิวได้10 วัน สีเหลืองไปทั้งแผ่นดิน เข้าฤดูวสันต์ปีที่2ของราชศกเสียงฝูแล้ว ข่าวหน้าตกตะลึงก็แพร่สะพัดไปทั่วแผ่นดินเหนือใต้ เล่าลือว่าเจียงซื่อแห่งซีฉูจะสถาปนาตนเป็นฮ่องเต้ หมายความว่าองค์หญิงที่เร่ร่อนมาหลายปีจะกลายเป็นฮ่องเต้องค์ที่2ต่อจากฮ่องเต้หญิงของเปยมัง และยังเป็นฮ่องเต้หญิงองค์แรกของประวัติศาสตร์ราชวงศ์จงหยวน เพื่อสอดรับต่อการนี้ แม่ทัพใหญ่สำคัญของซีฉู รวมถึงเฉาฉางชิงและเซี่ยซีฉุย แทบทุกคนเดินทางมารวมตัวกันในเมืองหลวงของซีฉู ยกเว้นสีอินเสียที่ประจำการด่านสำคัญทางเจียงเป่ย และเผยซุยซึ่งรับผิดชอบประจันหน้ากับทัพใหญ่ของอูฉงซวนแห่งหนันเจียง เมื่อเทียบกันแล้ว ข่าวเรื่องราชสำนักหลีหยางแต่งตั้งอูฉงซวนเป็นแม่ทัพพิชิตทักษิณ และขณะเดียวกัน ก็เลื่อนขั้นซ่งลี่เป็นแม่ทัพขวางแม่น้ำเป็นแม่ทัพพิทักษ์ทักษิณควบตำแหน่งหนึ่งในรองสองจอมพลประจำเขต รับราชโองการกลับไปกวางหลิงเต้าอีกครั้งเพื่อช่วยทัพใหญ่ของเจ้าอี้กวางหลิงอ่อง ก็ดูขาดสีสันไปมาก ส่วนหยวนกัวซึ่งเป็นศิษย์ในสังกัดกระท่อมจาง ภายในเวลาสั้นๆเพียง2 ปี เคยดำรงตำแหน่งเสนาบดีกรมพิธีการและกรมพระคลัง หยวนกัวไม่ได้รับการแต่งตั้งเป็นขุนนางใหญ่ชายแดน แต่ดำรงตำแหน่งขุนนางใหญ่ถ่ายทอดราชโองการที่หัวมังกุฎท้ายมังกร ไม่เหมือนหวังสงกุย ซึ่งถูกลดขั้นไปประจำที่กวางหลิงเต้าซึ่งเพลิงสงครามยังลุกโชน หยวนกัวเดินทางพร้อมขบวนของซ่งลี หลังจากพบหลูเซิงเซี่ยงแล้วก็แยกทางกัน หยวนกัวไปพบอูฉงซวน ส่วนซ่งลี นำสองเจ้าหน้าที่สังเกตการทางการเมืองรองขั้น7ของกรมโยธาซึ่งติดตามมาด้วย มุ่งไปยังจวนของเจ้าอี้อย่างคุ้นเคยเส้นทาง เมื่อหยวนกัวขุนนางใหญ่ถ่ายทอดราชโองการ ไกลถึงแนวรบตะวันตกของกวางหลิง บรรยากาศคล้ายว่าผิดไปจากปกติ ตามหลักแล้ว อูฉงซวนเป็นผู้ได้รับการแต่งตั้งตามราชโองการ สมควรนำแม่ทัพหนันเจียงหลายท่านออกจากเมืองมา10 ลี้เพื่อคอยต้อนรับ หรืออย่างน้อยที่สุด ก็ต้องกำชับให้คนเตรียมเลี้ยงรับรองหยวนกัว ไม่ต้องกล่าวถึงว่า หยวนกัวจะมีโอกาสกลับมาพังอาจใหม่ในส่วนกลางของราชสำนักหรือไม่ แต่ด้วยชื่อเสียงที่สั่งสมมานานปีของหยวนกัว อูฉงซวนซึ่งกำลังจะก้าวเข้าสู่แวดวงขุนนางหลีหยางก็ไม่สมควรเมินเฉย กลับกลายเป็นว่า เจ้าสินจิ้งอันอ่อง นำเหวยต้งจากกองเรือยุทธการชิงโจมาคอยต้อนรับหยวนกัว อูฉงซวนปรากฏตัวในงานเลี้ยงตอนค่ำที่จัดบนเรืออาคารมังกรเหลือง ถังเหอและหลี่ฉุนอี สายหลักผู้รู้ใจของอูฉงซวนไม่ได้โผล่หน้าให้เห็น ข้างกายอูฉงซวนมีเพียงบุรุษหนุ่มแซ่เจียง นามว่าฝูติง ก่อนงานเลี้ยงจะเริ่มขึ้น หยวนกัวประกาศราชโองการด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ อูฉงซวนซึ่งสวมชุดเกราะอย่างไม่เหมาะแก่การก็ฟังราชโองการด้วยใบหน้าเรียบเฉย ท่ามกลางขุนนางบุญบูซึ่งไม่ได้สวมชุดขุนนาง ยามอูฉงซวนคุกเข่าและลุกขึ้นยืนเต็มไปด้วยเสียงเคล้งคล้างของแผ่นเกาะกระทบกัน ค่อนข้างเสียดแก้วหู ทำเอาอาหารเลิศรสสุราดีเต็มโต๊ะมีรสชาติเหมือนดังเคี้ยวขี้ผึ้ง จืดชืดสนิท ไม่มีบรรยากาศเฉลิมฉลองให้เอ่ยถึง กลางม่านรัตติกาล ห่างไปประมาณหนึ่งจากเรืออาคารมังกรเหลืองลำนี้ เป็นเรือรบรับผิดชอบตรวจตราลาดตระเวนของชิงโจจอดลอยลำอยู่ มองจากเรือรบลำนี้ไป เห็นเพียงแสงโคมแพรพันประดับ และเงาร่างรางเรือนบนเรืออาคารมังกรเหลืองลำนั้น เจ้าจู้ในชุดลำลองฟุบหมอบกับราวระเบียงเรือรบ ฉีกยิ้มเย็นชา ผู้ที่ยืนอยู่ทางซ้าย คือกงปั้นเชียร์ศิษย์รองของหวังเซียนจือ หลินหยาศิษย์สามและสตรีรูปร่างสูงสวมหมวกติดผ้า สี่คนทางขวามืออยู่ในวัยฉกรรจ์ แต่ละคนต่างแผ่ซ่าดังสีข้าฟัน มีจางต้งหยวนแม่ทัพทหารราบหนันเจียง กู้อิง เยี่ยซิ่วเฟิงแม่ทัพหยวนโจ และเหลียงเยี่ยแม่ทัพเฮ่อโจ ล้วนเป็นแม่ทัพใหญ่สายหลักของเจ้าปิงเยียนชื่ออ่อง นอกจากนี้ ยังมีหวังถงซันซึ่งเป็นแม่ทัพห้าวหาญในสังกัดของเยียนชื่ออ่อง เจ้าจู้ไม่ได้เงยหน้า ยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า พี่หลิน หมอนั่นก็คือเจียงฝูติงกะมัง สีหน้าของหลินหยาซับซ้อน ก่อนพยักหน้า เจ้าจู้นวดคาง ข้าช่างกลัดกลุ้มสงสัย หมอนี่ ช่วยเป็นคนกลางลากเส้นระหว่างอูฉงซวนกับเมืองไทอันได้อย่างไร ไม่ใช่ว่าคนธรรมดาจะทำได้ หลินหยาคิดเอ่ยคำแต่ชะงักไป เจ้าจู้หันไปมองสาวงามติดทำเนียบคนงามที่มีรูปร่างสูงใหญ่ไม่แพ้บุรุษและเป็นปรมาจารย์วิชาหมัดมวย ยิ้มหยอกและเอ่ยว่า พี่หลินวางใจ ต่อให้อูฉงซวนไม่ได้เจียงฝูติงช่วยลากเส้นผ้าสะพาน ก็ยังคงเล่นหูเล่นตากับเมืองไทอันเหมือนเดิม ต่างกันแค่ช้าหรือเร็วเท่านั้น ไม่เห็นแก่หน้าหลวงจีนก็เห็นแก่หน้าพระพุทธรูป ข้าไม่ไปหาเรื่องเจียงฝูติงหรอก ฮ่าฮ่าจะกล่าวไป คราวนี้แม่ทัพเฒ่าอูฉงซวนดีใจไม่ออก ตกลงกันดิบดีว่าจะแต่งตั้งเป็นโห ได้เป็นแม่ทัพพิชิตทักษิณแล้ว แต่ไม่ได้รับการแต่งตั้งเป็นโห ขาดทุนเสียจนเสียเลือดแล้ว คราวนี้ฮ่องเต้ไม่อาจนับว่าทุ่มเท สตรีร่างสูงเอ่ยเสียงเย็นชา ไม่ใช่ว่าราชสำนักไม่อยากแต่งตั้งอูฉงซวนเป็นโห ที่ผิดสัญญากับอูฉงซวนก็เพราะการศึกที่กวางหลิงไม่ราบรื่น หากว่าตอนนี้แต่งตั้งครั้งใหญ่ให้เป็นแม่ทัพบู พอสถานการณ์สงบ จะให้ตำแหน่งที่สูงขึ้นไปอีกอย่างไร เชื่อว่าแต่ท้าวหยวนกัวที่มาจากนครหลวง ย่อมพบและเปิดเผยเรื่องนี้ต่ออูฉงซวนเป็นการส่วนตัว เจ้าจู้รับคำอืมเสียงหนึ่ง ไม่เป็นหัวหน้าครอบครัวย่อมไม่ทราบว่า ฟืนข้าวสารน้ำมันเกลือแพง หลักการเหตุผลก็เป็นแบบนี้ ไม่แน่หากข้านั่งบัลลังก์มังกรก็คงทำแบบนี้ หลอกอูฉงซวนลงเรือโจรก่อนค่อยว่ากันเรื่องอื่น จางติ้งหยวนเอ่ยเตือนเสียงเบา สื่อจือเตียนเซีย ถังเหอและหลี่ฉุนอี้โดยสารเรือลำเล็กข้ามมาแล้ว เจ้าจู้เอ่ยล้อเล่น เคราะห์ดีที่ชั่วคราวนี้หวังถงซันไม่อยู่ ไม่อย่างนั้นเกรงว่าพวกเราคงถูกทวนงัดเรือคว่ำแล้ว กู้อิงซึ่งมีหน้าตาคล้ายสตรีเอ่ยว่า ไม่กล่าวถึงหวังถงซันวิปลาสนั่น ถังเหอและหลี่ชุนอี้ยังกล้ามาพบเตี้ยนเซี่ยหรือ คิดว่าพวกเราไม่กล้าสังหารหมาป่าทรยศสองตัวนี้หรือ เจ้าจู้ส่ายหน้า ก็ไม่กล้าจริงๆ ตอนนี้พวกเขาเป็นขุนนางราชสำนักอย่างเป็นทางการแล้ว อีกอย่างถ้าเราสังหารคน ผู้นั้นในซีฉูจะเป็นชาวประมงได้ประโยชน์ การค้าอย่างคนกันเองเจ็บปวดแต่ศัตรูยินดี ข้าไม่อยากทำเรือเล็กลำนั้นไม่ได้เข้าใกล้เรือรบมากนัก หลังจากหยุดแล้ว ถังเหอและหลี่ชุนอี้ก็ค้อมศีรษะลงต่ำ เรือเล็กเล่นจากไป เหลียงเยี่ยแม่ทัพห้าวหาญหนันเจียง แค่นเสียงเฮ่อหนักหน่วง ห้านิ้วกำราวระเบียง เจ้าจู้ยิ้มและกล่าวว่า สตรีเติบใหญ่ออกเรือน นกโตแล้วออกจากรัง ปล่อยพวกเขาไปเถอะ บรรยากาศหนักอึ้ง ได้ยินเพียงเสียงสายน้ำ น้ำไหลลงที่ต่ำ คนย่ำขึ้นที่สูง เจ้าจู้หันไปถามว่า แม่นางจาง หยวนกัวเป็นศิษย์ของบิดาเจ้า หากอยากพบเขาสักครั้ง ข้าช่วยจัดการได้ สตรีร่างสูงคือจางเกาเสีย ธิดาของจางจีลู นางกล่าวเสียงเรียบเฉย ไม่ต้อง เจ้าจู้ลูบถุงเงินเก่าขาดที่แขวนตรงวางเอว ยิ้มแล้วเอ่ยอย่างปลงๆต่อให้เจ้ามีดาบ ก็สังหารสุนัขทรยศไม่หมด จากนั้นเจ้าจู้ก็ไม่เอ่ยสิ่งใดสักคำ มองไปทางตะวันตกเฉียงเหนืออย่างเหม่อลอย เผยให้เห็นสีหน้าเป็นกังวล แม้ว่าหนันเจียงจะมีระบบข่าวสารของสายลับที่โดดเด่นเปี่ยมสีสัน แต่หลายปีมานี้ไม่เคยก้าวกลายไปทางเปยเหลียง ห้องเลียดน้ำของเปยเหลียงและเบี้ยลับที่หนันเจียงลอบจัดวางไว้ ต่างเคารพซึ่งกันและกัน เมื่อมาถึงรุ่นของเจ้าจู้กับสีเฟื่องเหนียนก็ยิ่งมีมิตรภาพไม่สามัญ ข่าวที่มาถึงมือของเจ้าจูเป็นข่าวปลีกย่อยที่ได้จากไหวหนันเตา บัดนี้ชัยหนันรับตำแหน่งจอมพลประจำเขต และหานหลินเป็นขุนพลบัญชาการ เหมือนต้องการสกัดช่องทางส่งข่าวทางการทหารของเปยเหลียง เส้นทางเดินม้าสายน้อยใหญ่ปิดกั้นอย่างแน่นหนาเข้มงวด รายงานข่าวของราชสำนักหลีหยาง ก็ไม่เอ่ยถึงสถานการณ์ของเปยเหลียงสักตัวอักษร ดังนั้นเจ้าจู้รู้แค่เพียงว่า เมื่อ20 วันก่อน หวังซุยนำกองกำลังจากแนวรบตะวันออกไปจี้เป่ย จากนั้นเร่งรุดไปเหอโจว มุ่งตรงไปยังพื้นที่ภูเขาเฮ่อหลันทางตะวันออกเฉียงเหนือของโยโจ ดูเหมือนว่าการศึกที่หลิวโจและเหลียงโจไม่เป็นผลดีต่อเปยเหลียง จางติ้งหยวน กู้อิง และเยี่ยซิ่วเฟิงที่อยู่ข้างกาย สันนิษฐานว่าโอกาสชนะของเปยเหลียงมีน้อยยิ่ง เจ้าจู้เอ่ยพึมพำว่า แพ้แล้วก็ดี ถึงตอนนั้นเจ้าข้าสองพี่น้อง ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กัน เขายืดตัวตรง เหยียดแขนออกแล้วกำฝ่ามือแน่น ภายในจวนกวางหลิงอ่อง บรรยากาศไม่ได้แข็งทื่อเหมือนงานเลี้ยงบนเรืออาคารบริเวณแนวพรมแดนตะวันตกของกวางหลิง เจ้าอี้และเจ้าเปียวสองพ่อลูก จัดเลี้ยงให้ซ่งลี่สมุนคู่ใจแต่เก่าก่อนด้วยตนเอง หวังสงกุ้ยขุนพลบัญชาการกวางหลิงเต้าที่เอาแต่ปิดประตูไม่รับแขก ก็มาปรากฏตัวเป็นครั้งแรก หลังจากซ่งลี่อวยพรและเอ่ยชมหวังหยวนรันบุตรชายของหวังสงกุย ที่เข้ารับตำแหน่งหัวหน้ากองระเบียบพิธีการกรมพิธีการได้ หวังสงกุยก็ยิ้มหน้าตาเบิกบาน ในงานเลี้ยง ซ่งลี่ช่วยดื่มสุราแทนหนึ่งในสองเจ้าหน้าที่สังเกตการทางการเมืองจากกรมโยธา ในอดีต จางจูผัวที่ปรึกษาเคอชิงของจวนอ๋องไม่ถูกกับซ่งลี่ แต่คืนนี้จางจูผัว กลับหาเหตุผล108ปรับตนเองดื่มสุราต่อซ่งลี่รองขุนพลประจำเขต ดื่มจนหนวดเข้าเหนียวเหนอะหนะ สำหรับการนี้ เจ้าเปียวมองด้วยสายตาอึมครึม ส่วนเจ้าอี้เอาแต่ยิ้มตาหยี คืนนั้นหลังจบงานเลี้ยง สองเจ้าหน้าที่สังเกตการทางการเมืองของกลุ่มโยธา นั่งดื่มสุรากันที่เรือนข้าง คนหนึ่งคือลู่สี่บุรุษตาบอด ซุนอินที่แซงดื่มจนเมาไม้ในงานเลี้ยง บัดนี้ไม่มีท่าทางเมาไม้แม้แต่น้อย เอนพิงเก้าอี้ไท่ซือยังเกียจคร้าน รินสุราให้ลู่ซีแล้วยิ้มเอ่ยว่า ซ่งลี่มีเจตนาไม่ดี จงใจกันสุราช่วยดื่มแทนเจ้า เด่นชัดว่าจะเตือนเจ้าอี้ว่าในจวนกวางหลิงอ่อง ขุนนางเล็กๆกลุ่มโยธาอย่างเจ้า อันที่จริงมีสถานะพิเศษกว่าซุนอินอย่างข้า ลู่สีนั่งตัวตรง เอ่ยเสียงเบาว่า ซ่งลี่แม่ทัพพิทักษ์ทักษิณเป็นคนเก่าคนแก่ของหอหิมะวสันต์ บุญคุณเพียงหยดน้ำ ตอบแทนด้วยสายทาน การกระทำนี้ไม่เกินเลยเพราะก่อนหน้านี้ซ่งลี่ปฏิบัติต่อพวกเราอย่างมีมารยาท จางจูพัวถึงมาพบเพื่อปรึกษาหารือกับใต้เท้าซุนอย่างราบรื่น ซุนอินปล่อยหัวรอ สภาพของเจ้าอี้ก็โดดเดี่ยวแล้ว นอกจากปล่อยเลยตามเลยแล้วยังทำอันใดได้อีก ลืมตาข้างหนึ่งหลับตาข้างหนึ่ง ปล่อยให้จางจูพัวเป็นนกดีรู้จักเลือกเกาะกิ่งก้านพำนักนอน ดีชั่วก็สั่งสมมิตรภาพให้เจ้าเปียวได้บ้าง เมื่อเป็นเช่นนี้ ในราชสำนักมีสองแม่ทัพบูอย่างซ่งลี่และหลูเซิงเซียง ขุนนางบุญยังมีจางจูพัวอีก ไม่อย่างนั้นหากวันใดใต้ล่าสงบสุข อำนาจของแม่ทัพบูลดน้อยถอยลง ในแวดวงขุนนางไม่มีจางจูพัวคอยปกป้องให้ เจ้าเปียวคงถูกข้าหลวงตรวจการที่มาถึงกวางหลิงเต้าเล่นงานจนตายได้อย่างง่ายดาย ลู่สียิ้มเล็กน้อย สถานการณ์ใหญ่เป็นเช่นนี้ แต่ในหน้าประวัติศาสตร์ การกระทำโดยใช้อารมณ์ของกษัตริย์ราชันแม่ทัพเสนาบดีที่เป็นเหตุให้เกิดภัยพิบัติน่าสังเวชยังมีน้อยด้วยหรือ ซุนอินเบะปาก สีหน้าแฝงแววดูแคลน ลู่ซีถอนหายใจ ชนชั้นอย่างเจ้าอี ไม่ว่าชื่อเสียงจะเป็นอย่างไร และไม่ว่าเทียบกับฟานอองอื่นจะสุดทานทนอย่างไรแต่ก็สมควรให้รุ่นหลังอย่างพวกเราเคารพ ซุนอินขมวดคิ้วเอ่ยเยาว่า แต่ท้าวลู่ เจ้าก็อายุมากกว่าข้าไม่กี่ปี กลับทำเหมือนผู้เฒ่าผู้แก่ ลู่สีนิ่งเงียบ ซุนอินเอ่ยเสียงเบา ข้าแปลกใจนักว่าเจ้าโน้มน้าวฝ่าบาทอย่างไร ถึงตัดสินพระทัยให้หลูไปเจียแห่งกลาโหมมาเป็นจอมพลประจำเขตที่กวางหลิงเต้าได้ เพราะเรื่องนี้ เจ้าสร้างความขุ่นเคืองแก่กลุ่มปัญญาชนเจียงหนันเต้า พึงทราบว่าอีเจี้ยนคัง หวังให้หลูไปเจียเซียนกระบี่ถังซีอยู่ห่างจากความขัดแย้งชั่วคราว ยอมให้เป็นอย่างสี่กงที่ถูกราชสำนักแช่แข็งที่สองเหลียว ถ่วงเวลาบนหนทางขุนนาง 2-3 ปียังดีกว่าเป็นผู้นำในตอนนี้ ดังนั้น หลายคนกล่าวว่าเจ้าเกี่ยวข้องกับสกุลเผิงแห่งเหลียวตง ถึงได้เล่นงานสี่ตระกูลมีอำนาจของเจียงหนันเต้า ลู่สี่เงยหน้า สองตาที่ปิดอยู่เพ่งมองซุนอิน ซุนอินยิ้มอย่างเกอเกอ เด่นชัดว่าลำบากใจ เล่นแง่ต่อหน้าคนฉลาดอย่างลู่ซีนั้นไม่สนุกเอาเสียเลย ลู่ซีเอ่ยอย่างเปิดเผยว่า ฉีหยางหลงและผู้เฒ่าเรียบง่ายไม่ยอมให้หลูไปเจียมากวางหลิงเต้า ทางหนึ่งเพราะเสียดายความสามารถของเขา อีกทางก็ไม่อาจเอ่ยปาก สกุลหลูถึงอย่างไรก็เกี่ยวดองทางการสมรสกับสกุลสี หากให้ประวัติศาสตร์เป็นคันช่อง ที่เรียกว่าตายลายยอมสยบด้วยใจ จะกล่าวไปก็คือปัญญาชนยอมสยบด้วยใจ ได้รับการยอมรับจากบัณฑิตผู้มีความรู้ สกุลลู่แห่งชิงโจย้ายทั้งตระกูลเข้าเปยเหลียง ถือเป็นตัวอย่างแก่คนรุ่นหลัง จากนั้นปัญญาชนเดินทางไปเปยเหลียง ต่อมาบนเขาบูตึงจัดการโต้วาทีระหว่างผู้เต่า ในตอนนี้ด้วยเหตุและผล หลูไปเจียไม่สมควรมากวางหลิงเต้าที่อยู่ติดกับเจียงหนันเต้า แต่ว่า คนไม่มองการไกล ความยุ่งยากจะกลายไกล แต่พอคนเรามองการไกล เกินครึ่งความยุ่งยากจะกลายใกล้ยิ่งขึ้น แต่ท้าวซุนถามข้าว่าโน้มน้าวฝ่าบาทอย่างไร ง่ายดายยิ่ง แค่เอ่ยประโยคเดียวเท่านั้น เรื่องตอนนี้ยุติตอนนี้ ไม่ต้องกังวลความยุ่งยากจากล่ำกลาย ไม่ต้องคิดการให้ไกล ซุนอินแยกเขี้ยวยิงฟัน วาจานี้ออกจะแข็งกร้าวไปสักหน่อยแล้ว ลู่สีแงนหน้าดื่มสุราหมดจอก ยิ้มหยันตนเองและเอ่ยว่า แน่นอน ก่อนจากนครหลวงได้จับเข่าคุยกันกับฝ่าบาททั้งคืน กว่าจะได้เอ่ยวาจานี้ ต้องพูดเป็นร้อยพันประโยคเกริ่นนำ ลู่สีวางจอกลง เทียบกับศึกชิงความเป็นใหญ่ในสมรภูมิที่ทุกผู้ทุกนามมุ่งสู่ความตาย ข้าลู่สีก็แค่เล่นลิ้นเท่านั้น ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ซุนอินสายหน้าและยิ้มกล่าวว่า ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงคือบัณฑิตอย่างนั้นหรือ เจ้าหน้าที่สังเกตการทางการเมืองตัวเล็กจ้อยอย่างเจ้าแหละค่ะ สำแดงกลยุทธ์บนกระดานหมากใหญ่ขนาดนี้ บนกระดานมีเบี้ยอย่างซ่งลี เจ้าอี และเจ้าเปียว หลูไปเจีย หยวนกัว เจ้าสินนายเก่าของเจ้า อูฉงส่วน หลูเสิงเซียง ผนวกกับทั้งกวางหลิงเต้า ใหญ่กล่าวว่าไร้ประโยชน์ ลู่สี่พยักหน้า มองไปบนโต๊ะ ตรงหน้าจัดวางกระดานหมากเหมือนตอนนั้นในตรอกยงจือ เขาเอ่ยพึมพำว่า เดินหมากมีแพ้ชนะ เดิมพันหมากมีกำไรขาดทุน แต่ชี้แนะแผ่นดิน วางแผนเพื่อกษัตริย์ราชันวางแผนเพื่อใต้ล่าแบบนี้ ปลายนิ้วของเจ้าแหละค่ะ ล้วนเป็นโลหิต